มี เมื่อผมเลื่อน TikTok แล้วเจอความลับ
โอเค ก็สรุปให้ฟังสั้นๆนะมีโอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคือดูผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยจะมาแนะนำฮีโร่สุดโกงใน meta นี้นะครับแซงทางโค้งมาเลยอย่างอีชานะครับถามว่ามันโกงยังไงนะ ครับมันเกิดจาก bug หนึ่งครับที่มันมาแต่patch ดอเรียตอนดอเรียเข้ามาแล้วอีชามัน buff อะดอยเพิ่งรู้เพราะอีชามันไม่ค่อยมีคนเล่น ถ้าใครจำไม่ได้อะลองดูเฟอร์บอลตีนะเราจำ speed ได้ไหมว่ามันตีเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยดูตี มันตีเร็วมากนะครับ ตีเร็วมากๆเลย ปัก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 เนี่ยบวกกับเฟอร์บอลเนี่ยมีความสามารถพิเศษคือมันเป็น creep เพราะงั้นเวลามันโดนป้อมตีมันเสียเลือดแบบ creep นะครับเพราะงั้นจะไม่สามารถ stack damage ใส่เฟอร์บอลได้ดูเฟอร์บอลตี creep มันไม่มีป้อมนะเอ๊ะตีป้อมไม่มี creep ผู้ผิดนะมันตีได้โดยที่เลือดมันแทบไม่ลดเลยมันแทงป้อมได้นะครับถามว่ามันเก่งขนาดไหนเดี๋ยวดอยพาไปดูดีกว่าว่าความสามารถของอีชาใน patch นี้เป็นยังไงกันบ้าง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวใน
Are one.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้องกัน เจอสุด
Double kill.
การกำลังเสริม
ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังอยู่แล้วครับ ย่ำกระหม่อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Has been defeated.
ย่ำกระหม่อม
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy.
ย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อม
แพนด้าข้างแพนด้าข้างแพนด้าข้าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย่ำกระหม่อม
Ultimate.
Dragon has been defeated.
แย่งบัฟแดงศัตรูเลย ถอย ต้องการกำลังเสริม
ย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อม
ระวังแมวเขียวแมวเขียวก็ขับนิ่งเดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่ง
Down.
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์แล้วเป็นคู่อะไรสัตว์ยี่ลูกหนียี่ปะกูไปสัตว์เป็นคนไปสัตว์เป็นคนไปยี่สัตว์เอาปะกูไปยี่สัตว์
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวก็ขับ
ย่ำกระหม่อม
Onslaught.
ย่ำกระหม่อม
กูยังไม่ตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ย่ำกระหม่อม
Dominating.
Too much. Have some mushrooms.
An enemy has been defeated. Dominating. An enemy has been defeated.
แพนด้าข้าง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 
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has
แพนด้าข้างแพนด้าข้างแพนด้าข้างย่ำกระหม่อมข้าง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 แล้วข้างแล้วข้างแล้ว ข้างแล้วย่ำกระหม่อม
Ultimate. Shut down.
แพนด้าข้างแพนด้าข้างแพนด้าข้างย่ำกระหม่อมข้าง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 แล้วข้างแล้วข้างแล้ว ข้างแล้วย่ำกระหม่อม
Dragon has been defeated.
ย่ำกระหม่อม แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์ แล้วคุยใส่ยี่ลูกหนียี่มาด่าคนไปใส่คนไปใส่คนไปยี่ต่อเอามาด่าคนไปยี่ใส่ยี่ต่อเลยก็จะมีก็จะเยอะก็จะเยอะก็จะเดี๋ยวคนไปใส่ยี่ต่อเลยมาด่าคนไปยี่มาด่ายี่เบี้ยนี้ต่อไว้ไม่ก็จะ
Find my own answers.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Have some
An enemy has been defeated. Double kill. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Are one.
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Ultimate. Double kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Double kill.
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower. Has destroyed a tower. Aced. Victory!